สวัสดีครับ คลิปนี้มาซ่อมกระจก Mi Band 4 แตกกันนะครับ ตัวทางซ้ายคือ Mi Band 4 นะครับ กระจกแตกร้าว ครึ่งจอแบ่งครึ่งเลยนะครับเท่าที่เห็น ถ้าดูตรงๆจะไม่ชัด แต่ว่าถ้าดูด้านข้างเนี่ยคือมันแตกแบ่งเป็น2ส่วนแต่ไม่หลุดนะครับ แตกร้าวนะ เข้าใจว่าตกด้านล่างแล้วทำให้ร้าวขึ้นด้านบนนะครับ ส่วนทางขวาเป็น Mi Band 3 ยังใช้งานได้ปกติดี จอไม่มืดนะครับ น้ำไม่เข้า ผมใช้งานมาตั้งแต่รีวิวก็น่าจะ 4 ปีเกือบ 5 ปีแล้วนะครับ ยังปกตินะ ค่อนข้างคุ้มค่าเลย ด้านหลังก็ยังวัดได้ วัดการนอนได้ปกติ หลับธรรมดาหลับลึกยังเซ็นเซอร์ได้ปกตินะครับ ส่วนด้านซ้ายก็ปกติดี ก็เลยไม่อยากซื้อใหม่นะครับ สิ่งที่ผมจะมาทำในคลิปนี้ก็คือจะลองซ่อมกระจกดูให้ดูสวยขึ้น ไม่เห็นกระจกแตกนะครับ เหมือนการซ่อมกระจกรถยนต์ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือน้ำยาซ่อมกระจก ปกติเขาใช้ซ่อมกระจกรถยนต์นะครับ ผมซื้ออย่างดีมาราคา100 กว่าบาท เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้เช่นเดิม ลองดูว่าผมทำแล้วเป็นยังไงโอเคไหม แต่ไม่ได้หาย 100% นะครับ เขาบอกว่าเกือบจะมองไม่เห็น ผมดูรีวิวดูหลายๆคนที่เขาซื้อมาใช้งานแล้วก็โอเคดี ก็เลยเลือกมาลองดูนะครับ สิ่งที่คุณต้องเตรียมก็คือผ้าไมโครไฟเบอร์เอาไว้เช็ดให้เห็นความสวยงามแค่นี้นะครับ แล้วก็ปกติแล้วต้องมีที่ซับนะครับ ก็คือทิชชู่เท่านี้เลย เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ จะได้เห็นก่อนสั่งซื้อว่ามัน work แค่ไหนและใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ ก็จะเจออุปกรณ์ด้านใน ดูดีมาก ปกติเข้าใจว่าเอาไว้ซ่อมรถยนต์นะครับ ก็จะมีที่ดูดให้ลมออกที่ไล่ลม โอ้ให้มาเยอะเลยนะ ก็จะมี syringe นะครับ เอาไว้ดูดลมนั่นเอง ไล่ลม ตัวนี้เป็นน้ำยาครับ น้ำยา Windscreen Repair Resin เป็นน้ำยาเรซิน ตัวนี้ก็เป็นกาวสองหน้าค่อนข้างดูดี กาวสองหน้าที่เอาไว้แปะแบบเนี้ยกับกระจก แล้วหยอดลงไป จากนั้นก็ค่อยๆดึง ดึงพ่น ดึงพ่น เพื่อให้ไล่ลมบริเวณที่กระจกร้าวนะครับ แต่ผมคงอาจจะไม่ได้ใช้ตัวนี้ เพราะว่าอันเนี้ยเอาไว้ใช้กับรถยนต์ มีให้2รอบเป็นกาว2หน้าทั้งคู่นะครับ อันนี้เก็บไว้ก่อนไม่ได้ใช้ แล้วก็ตัวนี้มีแผ่นแปะคล้ายๆกับแผ่นสุญญากาศ แปะเพื่อให้น้ำยาเรซินกระจายไปทั่วนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะใช้แผ่นเดียว แล้วก็อีกอันนึงอีกแผ่นหนึ่งอยู่นี่ แล้วก็อีกอันนึงครับ ตัวนี้เป็นมีดคัตเตอร์ เป็นมีดโกนนะครับ เอาไว้ เหมือนแซะแซะขูดตัวเรซินที่มันติดค้างอยู่โอ้คมนะ ตัวนี้เหมือน ใบมีดโกนหนวดนะครับ แต่ว่าคมด้านเดียวคมแค่ด้านนี้นะครับ เนี่ย ด้านนี้เอาไว้จับ ก็วางไว้ก่อน อาจจะใช้แซะทีหลังนะครับ เรามาดูตัวนี้กัน ตัวนี้ที่เห็นเนี่ย แบบนี้เลยครับ ผมคงต้องหยอดฝั่งนี้ ซึ่งไม่แน่ใจว่าน้ำยามันจะกระจายลงไปทำให้ ตัวหนังสือเลือนหายหรือว่าเป็นคราบหรือเปล่า ก็ต้องมาดูกัน เพราะว่าผมเองก็ไม่เคยซ่อมหน้าจอ Mi Band เหมือนกันนะครับ มาลุยกันเลย หลังจากที่เราเอาจุกปิดออก เราก็ จะต้องหมุนหมุนเพื่อเปิดน้ำยาหมุนและเปิดแล้วนะครับ ดูเหมือนน้ำยาออกมาโดนมือผมแล้ว โอเค เป็นมันๆนิดนึงนะครับ น้ำยาเรซิน คล้ายๆกับกาวร้อน ถือว่าน้ำยาเรซินมีกลิ่นนิดหน่อยครับ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ไม่ควรดมนะครับ ก็มาลุยกันเลย ลักษณะคล้ายๆกับกาวร้อนนะ พอติดมือแล้วรู้สึกว่าจะมีคราบ แต่มันเนื้อมันบางกว่านะครับ ค่อยๆค่อยๆแตะนะครับ เราก็เช็ดออกสักหน่อย เขาก็จะลงไปแล้วประกบอยู่ โอเค มันจะมองไม่เห็น ค่อนข้างสวย ปล่อยให้เขาแปะไปก่อนนะครับ ลองดูเนี่ยครับ เขาวิ่งไปละ เดี๋ยวผมลองหยอดไปเรื่อยๆนะครับ ใช้แผ่นสูญญากาศแปะเข้าไป แผ่นสูญญากาศจะช่วยประสานครับ อาจจะใช้มือกดช่วยด้วยนะครับ แนะนำว่าให้ใส่น้ำยาเรซินเยอะๆหน่อยนะครับ แล้วก็แปะแผ่นพลาสติกใสเอาไว้ ให้รู้สึกว่ารอยหายแตะช่วยด้วยนะครับ ให้รู้สึกเป็นแบบนี้ รอให้เขาแห้งอาจจะใช้เวลานานหน่อย ปกติก็น่าจะวัน2วันเลยครับ หลังจากผ่านไป2วันนะครับ กะว่าทิ้งไว้ยาวๆเพื่อให้แห้งสนิท ตอนนี้ผมลอกพลาสติกออกแล้วก็จะเห็น บริเวณที่เป็นรอยแตกอยู่นิดหน่อยตามนี้นะครับ ด้านล่างเนี่ยแตกเยอะ แตกเป็นเสี่ยงๆเลยเหมือนกระเทาะออกไปแล้ว ตัวนี้มันซ่อมไม่ได้นะครับ แต่ว่าด้านบนเนี่ยสามารถซ่อมได้ จะทำให้รอยแตกเนี่ยมันหายไป เกือบ 90% นะครับ เหลืออยู่บ้างนิดหน่อย ตามนี้ก็ถือว่าใช้ได้ผลครับ สามารถสั่งซื้อมาซ่อมเองได้ตามลิงก์ใต้คลิปนะครับ ราคาก็น่าจะอยู่ประมาณ 80 บาทแถวๆนี้นะครับ รอช่วงโปรโมชั่นก็น่าจะได้ถูกกว่านี้อีกนะครับ ก็เอามาฝากประมาณนี้ ถ้าเกิดท่านใดที่ไม่แน่ใจหรือต้องการเลือกสินค้าก็ลองอ่านคอมเมนต์ดูก่อนนะครับ สินค้าแบบนี้มีหลายตัวมากๆ สามารถที่จะเปรียบเทียบราคาดูได้ ก็สามารถซ่อมจอ สามารถซ่อมมือถือได้ แต่ไม่ 100% นะครับ คิดว่าถ้าเกิดเป็นรถยนต์ก็น่าจะได้ 100% เพราะว่าปกติแล้ว หน้ากระจกรถยนต์เนี่ยเวลาร้าวมันจะไม่มีมุมเอียงนะครับ มันแค่ร้าว แต่เข้าใจว่าตรงนี้ของผมเนี่ยมันแตกทั้งจอเลย ซึ่งทำให้จอมันขยับนิดนึง อาจจะมีมุมเอียงอะไรประมาณนี้เล็กน้อย ทำให้เวลา เราใช้เรซินแปะเข้าไปมันไม่สนิท 100% นะครับ ก็เอามาให้ชมเป็นตัวอย่างประมาณนี้ครับ ยืนยันว่าได้ผลนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ